สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ KraSuay จ๋า Channel แล้วนะคะ วันนี้นะคะ Garena Free Fire ก็เข้ามาอีกแล้วนะ กิจกรรมใหม่ทีๆเลยจ้า ช่วงนี้คือเข้ามาบ่อยมากค่ะ หลังจากเมื่อวานอัปเดตเอ่อเซิร์ฟเวอร์ไปนะคะ กว่าจะได้เล่นก็หลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะ เมื่อวานนะคะ กิจกรรมใหม่ก็ชื่อว่าหมุนคันโยกโบกสะบัดนะคะ ก็คือจะมีชุดใหม่ท่าใหม่แล้วก็มี ice wall สีเขียวด้วยนะคะ คือ หนึ่ง ครั้ง ยี่สิบ แล้วก็ สิบ ครั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ก็จะหมุนพิเศษเนี่ยครั้งละ ห้าสิบ เนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะ ว่าจะหมดเท่าไหร่นะคะวันนี้ เริ่มที่ สิบ ครั้งไปก่อนเลยนะคะ KraSuay ชอบหมุน สิบ ครั้งนะ เพราะว่ามันเหมือนจะได้ง่ายกว่าการหมุนครั้งเดียวเนาะ อันนี้เราลองหมุนครั้งแรกที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ หมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ คลิปก็หมุนนะคะ คลิปKraSuayก็จะหมุนสุ่มชุดสุ่มของอยู่เนี่ยแหละค่ะ หมุนไปเรื่อยๆจ้า หมุนไปจ้ะ ซุกก็จะมีอย่างอื่นก็คือจะมีเพชรด้วยนะคะ เก้าสิบเก้า เพชร แล้วก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะคะ มีตั๋วสุ่มปืน มีปืน เอ เค เอ่อ กล่อง Water Balloon นะคะ แล้วก็มี เอ็ม โฟร์ เอ วัน สายลุ้งนะคะ แล้วก็มีพวก เอ่อ ทาร่าสังหารเนาะ แล้วก็ท่าใหม่เนี่ยอยากได้อันนี้ออกท่าแล้วนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ออกท่าออกเพชรด้วย เก้าสิบเก้า เนาะ ดวงดีจังเลยวันนี้ ก็ถ้าสมมติหมุน สิบ ครั้ง ครบ สิบ ครั้งก็คือจะได้ตั๋วไดมอนด์นะคะ ยี่สิบ ครั้งก็จะได้เป็น เอ่อ ตั๋วสุ่มชุด อี โว เนาะ แล้วก็ สี่สิบ ครั้งก็จะได้เป็นสเก็ตบอร์ดนะคะ เป้าหมายของKraSuayวันนี้ก็คือชุดใหม่นะคะ กับท่าใหม่ แต่ว่าท่าใหม่เราออกมาแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้เพชรด้วย ได้โอ้ท่าได้มาสอซ้ำนะ ท่าเปาะแปะนี่คือซ้ำนะคะ ชุดยังไม่ออกนะคะ เราลองไปหมุนต่อเลยค่ะ ลองหมุนแบบพิเศษดูบ้างเนาะ อ๋อ พิเศษก็เกลือนะ ได้ตั๋วบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็เริ่มอีก สิบ ครั้งนะคะ อุ๊ย ได้ชุด ได้ชุดแล้วค่ะ อุ๊ย แบบออก ออกง่าย ออก ออกง่ายมาก อุ๊ย เก้าสิบเก้า ออกง่ายมากนะคะ ครั้งนี้ออกง่ายมากจริงเนาะ เราเหมือนสุ่ม หนึ่งร้อยแปดสิบ ไป สาม ครั้งเองนะ แล้วก็มี ห้าสิบ ห้าสิบ แบบพิเศษกี่ครั้งไม่รู้เนาะ เดี๋ยวลอง ลองไปดูกันว่ายอดทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อน่ะ ว่าได้น่ะ เออ หุยออกมายากนะเนี่ย สามครั้ง เดี๋ยวคูณตังก่อนนะ ห้าร้อยสี่สิบ ลบประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ ลบ แล้วได้เพชรมาสองครั้งด้วย น่าจะประมาณ สามร้อยสี่สิบ กว่าเพชรนะคะ ร้อยกว่าบาทเองอะได้ท่าด้วยนะคะ ลองไปดูนะ นี่ไง ได้ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบสามครั้ง แล้วก็ห้าสิบครั้งหนึ่งเนาะ แล้วแต่ว่าเราได้ เอ่อ เก้าสิบเก้า เพชรมาสองครั้ง สรุปแล้วนะ ก็สวยใช้ไปประมาณ สามร้อยสี่สิบสอง เพชรเองนะ ถูกมากนะคะ ส่วนพวกปืนอะไรนี่ก็คือซ้ำนะ เดี๋ยวเราลองไปดูชุดใหม่นะคะ ว่าเฟี้ยวฟ้าวหรือเปล่าเนาะ แห่ชุดเหมือนลุงเบิร์ดเลย ไปร้องเพลง ชุดร้องเพลงนะคะ ปืนนี้มีแหละ ได้เป็นนาฬิกากลับมาเนาะ หมุนเพชรเพื่อเอานาฬิกานะจ๊ะ นี่ชุดใหม่ก็เฟี้ยวฟ้าวเนาะ ก็สวยใส่หน้ากากมา เดี๋ยวไปเอาหน้ากากออกก่อนนะคะ หน้ากากจากกิจกรรมที่แล้วเนาะ เดี๋ยวเอาหน้ากากออกก่อน ก็มาใส่ท่าดูก่อนนะคะ ท่านี่ตอนนี้ก็ยังหกท่าอยู่นะ ก็สวยเลือกไม่ได้ว่าจะเอาท่าไหน คือจะต้องเอาท่าปอแปะคือเข้ามาให้ได้นะ ท่าปอแปะอันใหม่นะ กวนประสาทเหมือนกันนะคะ ท่าปอแปะ ยังไงก็วันนี้นะคะ ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สามร้อยสี่สิบสอง เพชรนะคะ คุ้มมากๆค่ะ กิจกรรมใหม่นะคะ ไงก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Solta o som. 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 Solta o som.